นิสสันเทียน่า J32 รถคันนี้ไมล์ประมาณ 200,000 ต้นนะครับ เข้ามาหาเราเนี่ย เจ้าของบอกว่ามีอาการสะอึก สะอึกกับกระตุกนี่น่าจะคล้ายๆกันเนาะ ผมลองขับแล้วเนี่ย จริงๆเราแยกระหว่างเครื่องกับเกียร์ออกเนาะ ตอนที่เรา test เครื่องยนต์ก็คือแค่ไม่เข้าเกียร์ แค่เร่งอย่างเดียว แล้วก็เกียร์ก็คือตำแหน่ง P หรือว่า N ก็ได้ แต่ผมใช้ P แล้วก็เร่งเครื่องวุ่น 1,500 2,500 3,500 4,500 เนี่ย จังหวะที่จะเร่งแบบเนี้ย มันจะมีอาการแบบสะอึกก็ได้ <laughs> หรือว่ากระตุกก็ได้นะ เหมือนเครื่องยนต์มันจะเดินไม่ค่อยดี ก็เลยให้เราตรวจเช็คดู งานลักษณะนี้ผมจะใช้ชุดเชื้อเพลิงอากาศแล้วก็ไฟในการตรวจเช็คเนาะ ระบบเชื้อเพลิงก็คือระบบหัวฉีดการฉีดน้ำมัน ถอดเช็คหัวฉีดก็คือจ่ายน้ำมันดี จ่ายเท่ากันทั้ง4สูบ แล้วก็เป็นสเปรย์เป็นฝอยดี ส่วนเรื่องของกำลังอัดห้องเผาไหม้ทั้ง4สูบก็เท่ากัน แล้วก็อยู่ที่ค่าค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะ ถือว่าบ่าวาวไม่สุด ส่วนเรื่องของระบบอากาศก็พวกยางฝาวาล์วยางท่อร่วมไอดีพวกนี้หรือว่าโอลิงลิ้นเล่มพวกนี้เราจะเปลี่ยนด้วย เป็นเรื่องปกติที่อยู่ในชุดนี้ที่ต้องเปลี่ยนเนาะ ส่วนเมื่อกี้เชื้อเพลิงแล้ว อากาศแล้ว แล้วก็ไฟเนี่ยหัวเทียนเนี่ยมันเหมือนลักษณะหัวเทียนผ่านการเคาะมา แล้วก็คอยเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วล่ะ แต่ว่าคิดว่าคอยเนี่ยจ่ายไฟไม่เสถียร อาจจะคอยที่ไม่มีคุณภาพเนาะเอามาใส่ เราก็เลยเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ แล้วก็คอยใหม่ แล้วก็ไล่ทำความสะอาดล้างปีกผีเสื้อใหม่หมด ก็ตอนนี้ก็ลองเทสดูเนี่ย ก็คือเหมือนเดิมสไตล์เดิมก็คือแยกการกระตุกนั้นออกระหว่างเครื่องกับเกียร์ให้ออกก่อน พอเรา test เนี่ยเราก็คือไม่ต้องขับรถปล่อยเลย คือบนพื้นฐานรถคันนี้จะมีปัญหาเรื่องของโค้ดของเกียร์ก่อนเนาะ โค้ดของเกียร์ แต่ว่าโค้ดของเกียร์เนี่ย ถ้าเกิดพื้นฐานเครื่องไม่ดีเนี่ย มันอาจจะส่งผลด้วย ก็เลยทำเครื่องก่อน แล้วตอนที่เสร็จแล้วก็ลองเร่งเครื่องดูเหมือนเดิม หลังจากประกอบชิ้นส่วนเสร็จนะก็เร่งเครื่องดู เครื่องก็จะเดินดี ไม่มีอาการกระตุก ไม่มีการสะดุดนะ เดินดีมาก ทีนี้เอาโหลดเกียร์เข้ามาเกี่ยวข้องละ สามารถขับได้ละ ก็เอาไปขับดู ตอนที่ไต่ความเร็วออกไปเนี่ยจากปากซอยเพื่อจะไปถนนใหญ่นะ จะมีเสียง ไม่ใช่เสียงนี่ อาการกระตุกนั้นยังมีอ่อนๆ กลับมาขึ้นลิฟต์อีกรอบนึง แล้วก็ถ่ายน้ำมันเกียร์ดู ก็เช็คดูก็คือน้ำมันเกียร์ค่อนข้างที่จะดำ เลยบอกเจ้าของว่าขอเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อีกสัก4ลิตร น้ำมันเกียร์เบิกศูนย์เข้ามาเนาะ4ลิตร แล้วก็ ประกอบใส่น้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไป แล้วก็ลองวิ่งอีกรอบหนึ่งทีเนี้ย อาการกระตุกนั้นก็จะหายไป คืออาการกระตุกของรถเนี่ยในเทียน่าเนี่ยอาจจะมองเรื่องของเครื่องก็ได้ อาจจะมองเรื่องของเกียร์ก็ได้เนาะ เกียร์เนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าปกติถ้าเกิดมันสายพาน CVT มันยืดนะมันก็จะมีอาการเนาะแต่ทีนี้มันก็จะมี โค้ดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ลักษณะที่จะไปเลือกที่จะทำเครื่องหรือทำเกียร์ก็เนี่ยคือทักษะประสบการณ์ที่มีอยู่ที่จะบอกว่าทำอะไรก่อน แล้วก็ ควรจะให้น้ำหนักไปทาง เรื่องเครื่องยนต์ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดทำเครื่องดีแล้วเดี๋ยวเรื่องเกียร์บางครั้งอาจไม่จำเป็นต้อง overhaul หรือว่าเปลี่ยนเกียร์มือสองก็ได้งั้นอากระตุกที่เกิดจากเกียร์ อาจจะเกิดจากการน้ำมันเกียร์เนี่ยมันสกปรกน้ำมันเกียร์สกปรกก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปอาการก็ดีขึ้น ถือว่าจบขั้นตอนในการแก้ปัญหาอาการ สะอึกหรือว่าสำลักหรือว่ากระตุกของ รถรุ่นนี้ครับนิสสันเทียน่า J32 โอเค ขอบคุณครับที่เข้ามาใช้บริการ